ใจมากค่ะ
在那个地方。
哎，那
哦，就要领，他们两个一起在啊。
嗯。
วันนี้มารายงานข่าวนะคะ ตอนนี้คือทุกคนมาทัวร์สวน3:15
วันนี้มาเป็นไงบ้างครับ
สถานีแรกที่เจ้าภาพพามาเยี่ยมชมนะคะ คือ ถั่วพลูแก่แล้วเนี่ย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปยำกินค่ะ กินกับส้มตำก็ได้
เสีย机会记不得。
ถ้าไปผัดกินไง
เด็ดเลยเหรอ
เด็ดที่อ่อนๆนะ อันนั้นอ่อนเกินนี่อันนั้นแหละเดี๋ยวไปตำส้มตำให้กินเด็ดไปสักสองสักหน่อย แล้วก็อันนี้ เออเอาไปเดี๋ยวไปตำส้มตำกัน那弄弄些了，大家大家大家，你装进去那面看那个大妈，看那长长的，看见，可看见那两那三个。
ใหญ่เกินป่ะ
ไม่เอาอ่อนๆหน่อย中间那小个那小个那个真好吃，一根耳铃它剥那个
这个不要，
来大家来，
这个要，
对了，
你要ไหม
อันนี้แก่แล้ว
弄那个อันนี้แก่ไว้ไม่เอา
เฮ้ยไม่เอานี่ทิ้งอย่างนี้เลยเหรอให้เป็นปุ๋ยเหรอ
ทิ้งลงมา เออ
ล่ะโอเคชื่อตายาวนี่กำลังกิน เอาไม่เด็ดก็ช่วยจับไว้ให้หน่อย
นี่เด็ดแล้วสองอัน
ช่วยจับไว้ นี่ไงวัวมาอยู่บนต้นไม้
มันใหญ่
เอาที่อ่อนๆหน่อย
ดึงได้อันเนี้ย
โอเคเนี่ยตัวเนี้ยอันเนี้ยกำลังอ่อนล่าคือมันยังไม่สูงเกินไปไม่ยาวเกินไปถั่วเอาหน่อยสิถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวเนี่ยเอาได้แล้วไม่เอาก็เดี๋ยวก็แก่หมดแล้วเอาไป
ไม่ได้ทัวร์แล้วแมว
เอาแมว
ไม่ได้ร้องเพลง
มาโลเลชิกาวีมาโล
หนอนหน้าปีนี่เลย
โอ้ย
วิธีเด็ดผักของสองสีพี่น้อง ร้อนนั่นใจ
这个野下来吧，你们拿啊？
对。
野อะไรอ่ะ
还在位。
เว้ย
ข้างบนเนาะ
มันจะเอื้อมถึงเหรอ นี่ไง
แกกลัวอะไร กลัวงูเหรอ
ไม่ กูกลัวมีแมลงอยู่ในนั้น
แมลงตัวนั้นตัวนี้
อุ้ย ไอ้เว้ย
นี่ไง นี่ไง นี่คือไซส์ปกติที่พวกเรากิน
ไซส์ปกติ เออ ใช่
นี่ไง นี่คือไซส์ปกติ อันนี้คือไซส์ปกติ
อันนั้นมันเบบี ช่วยหน่อย
เฮ้ย
โอ้ย เร็ว
มันเยอะ มือก็ไม่มี ถังอะไรก็ไม่มีอะไรให้ใส่
ไปใส่ในตะกร้าที่เราเอามา หวนไปช่วยเจจับด้วย
ตัวใหญ่ๆ นั่นกินไม่ได้เหมียว
มีคนถือมาเหรอ
ฮะ
มีคนหยิบมาให้ฉัน
มันกินไม่ได้
เจ ฉันสั่ง
มะม่วงสุกเขียตวงแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเดี๋ยว
อยากกินมะม่วง
อะไรเว้ย
ไอ้บัวไปหามะม่วงมา
มีแต่ต้นมะม่วง 老的10块啊，给个啊，没事生是在酒啊。
啊，
读过书啊，他是以前的那个啥子不？
嗯，那掉下来。
哦，你那边那个嘛，有那种窗，有手啊。喏，这里有那种窗，你看见过？但是长长啊。这些豆子是读过出啊？这些豆子是读过出啊？哇，他不想打架架这种事啊？啊，我们家家比较大众啊。这个是家家不打扰。แกมาเอาถั่วหน่อย ไปฟูซอนตัวเปล่าให้ดิ
เอาไปตำอ่ะ
不是这个ตำ不好吃，福酸都不好吃的。嗯，明天早上福酸都包了。
哪里没来过？
拿盆过来。
哎，这有腊肉肠子，让他福酸都包个，过瘾啊，一个啊。
มีหนอนเหรอ
ไม่ใช่
到老点我拿这种。
ทำไมมันอยู่เป็นคู่เป็นคู่วะ
คนมันก็ต้องการคู่ไงวะ
เอาดูดิ
อันนี้คือดอกคู่ใช่ไหม
ไอ้หนักรับไม่ไหวนะเยอะเกิน
อันนี้คือดอกคู่
ของไอ้มีแต่เล็กๆเท่านั้นเลย
เขาอ่อนๆเนี่ย มาถ่ายรูปให้พวกเราหน่อยเนี่ย
นี่นะคะเรากำลังจะไปถ่ายรูปชาวบ้านชาวนาอยู่นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังเหน็ดเหนื่อยมากเลยนะคะดอร่า นี่นะคะ
โอ้ยชิงไทยเหมียวถ่ายคูเดวิดีโอแล้ว
โอ้
เอาอะไรมาบ้าง farmer ตัวจริง
ดู เต็มเลย
อันนี้ผักกาดนะครับ
และนี่ก็มีแตงกวา
แล้วก็ถ่ายรูปให้คูเดรูปนึง
แตงครับ อันนี้
ถ่ายเป็นรูปถ่าย
หนึ่งสองสาม
ให้วันนี้ไปยืนข้างๆวันนี้ไปยืนข้างๆกูเจสิเร็ว เหมือนชาวสวน ที่เพิ่งได้ผลผลิตมา
แดดแรงมาก
จะเอาไปแล่หมู
หนึ่งสองสาม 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 โอเค เต็มเลย
อะไรถ่าย
ฮะ มา เราก็กำลังจะตามป๊าป๊าไปอยู่นะคะ
ถ่ายวิดีโอ ลองดูนะคะป๋าเนี่ยผังกันนะชอบตัวอยู่ใต้เดี๋ยวนะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
เราจะลองดูว่าผลของมันฝรั่งตัวนี้
เสียงอ่อนโยนสิแม่
มันอันเล็กอยู่ไม่ใช่หรอ
มันยังไม่เห็นออกเลย
จะดูว่ามันมีหรือยัง มันขึ้นหรือยัง มันออกหรือยังลูกใหญ่หรือยัง
ไหนอะ
ยังไม่ออกชัวร์
<laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย
ประมาณนี้
อ๋อ
เว้ยคืออะไร ร้อนแล้วทำไมไม่ใส่หมวก อย่าไม่เอาหมวกป๊าป๊าใส่
นี่
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
ก้าน
เออ
ไหนวะ
นะ
มีราก
ป้าให้สองมันจะได้แน่
ก็เขาไง
เหวนเหมียวซูม
2 เดือน
อีก2 เดือน
ใหญ่เป็นกิโล
โอ้โหกิโล
อืม
เห็นไหมมันคืออะไร
เป็นสีขาว
เขาเอาไปทำเป็นไฟ
อันนี้ต้องรอ
ๆมาฝรั่ง
มังฝรั่งรอรอรอ ปิดไว้ ปิดไว้
วางที่ก่อนนะ
ปิดไว้
อ่ะถ่ายรูปให้หน่อย ออกวิดีโอแป๊บนึง
เดือนหน้า
ไม่ไม่หมอมากดตรงนี้ได้
ใหญ่เป็นกิโล
ไม่แต่มันจะไม่รูปไม่ค่อยชัด
หรอเมื่อกี้แม่กดไปตั้งหลายรูปเลยนะ
ไม่เป็นไร ออกวิดีโอก่อนป้า
บนตรงนู้นเลย อ๋อ ทางไปไหน
มาถ่ายรูปกัน
อืม
เห็นไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปผมปะปามามาเสร็จแล้วนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ เราก็มันจะไปถ่ายรูปให้ผู้อื่นนะคะ คนอื่น โอ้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  my god หนูจะเป็นหมาหมาร่างสองแล้ว
เขาจะไปไหน
น่าสามผ้าอาอี
ต้นไม้ของ
ไอ้
ที่เรากิน
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs> ไอ้เป็นยังไงบ้างกับการมาสวน
สวยดี
ว้าว
ว้าว ให้ทำไงอ่ะ
<laughs>
ไม่เอาไลฟ์สดอยู่เลย
ไม่ได้ไลฟ์สด
อ่ะดีเดียว
ใช่
ไปสัมภาษณ์เป็นยังไง
有没有从青菜西壳东壳啊？
เอายัง เป็นยังไงบ้างกับการมาสวนคะ
สนุกดีค่ะ
เย่
<laughs> ไอ้วันนี้ตอบได้จริงใจไหมลูก
นี่นะ
ต้องถามไม่จริงใจ
ไอ้ตอบแล้ว
ไอ้ตอบแล้วค่ะ ต้องถามเจ
เจว่าไง
เจบอกมาแบบงงๆ
ถ้าถามเจเจบอกมันแรงเยอะ
ได้ผักเต็ม
เพราะว่าเจจะกลัวแมลงมาก
เหมือนไอ้ก็จะเริ่มหลอนแล้ว
นี่นะคะมาแป๊บเดียวนะคะ
สวยมากค่ะ
นี่มาผักชี
นี่คือต้นผักชีนะคะ
ไม่เยอะหาหน้าบิ
อ๋อนี่ไงวังโตจริง
ไปกินกับหมูย่างอ่ะ
วันนี้กินหมูย่าง
โอ้วันทุจี
คืออะไรอ่ะ
วันทุจีจ้าเนี่ยฉันบอกในสุดเลยนี่ก็สิวะเอ๊ะทุกคน小白菜呀哪啊？
เจ๊อันนี้มันมีแค่นิดเดียวเอาเลยสงสาร
ฮะ 小白菜เอาไปกินกับอันนั้นไง
แค่นี้สงสารเขา
ถ้าไม่รีบกินก็หนอนกินแล้วนะ打不着药子的。
บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ได้ผักเต็มเลย อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ใกล้ๆมาดูผักไอ้แข
โอ้
ไอ้แขป่าลากดี
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
เอาผักชีค่ะผักชีซึ่งถ้าคนจีนก็จะเรียกผักหอมนะคะ
ดู เต็มเลย
香菜
จีนเรียกแบบของแต่ที่แกพูดมาภาษาไทยนะ งงไหม
แปลเป็นจีนนะ香菜แปลว่าถ้าแปลตามตรงตัวนะผักหอม อ่ะแต่ข้างล่างแต่ทำไม
โอ้โห
โอ้โห
เยอะมาก มีรากซะด้วย
มีรากซะด้วย
ก็ต้องมีรากสิคะ
ค่ะใช่ค่ะก็ปลูกผักดิน
โอเค บรรยากาศคนผู้เหนื่อยนะคะ กับการโดนแดดรู้ว่าเข้าไปพักก่อนนะ ส่วนทางนี้นะคะก็กำลังเก็บผักชีอยู่นะคะดอร่า บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตื้อตื้อตื้อโอเค ได้ผักเต็มเลย ไปดูกัน นี่
ผักชี
ผักชี ผักหอม แล้วก็ไปเด็ดกวางตุ้งมานะคะ กวางตุ้ง เต็มเลย เย้ ฝั่งนู้นก็กำลังเด็ดผักเหมือนกันนะคะ ฝั่งนู้นน่ะก็กำลังนั่งพักกับแดดที่โคตรจะร้อนเลยนะคะทุกคน
เราได้อาหารสดมาแล้วเราก็จะเด็ดกันที่สวนแล้วก็เอาที่เป็นขยะ เอ้ยไม่ใช่ขยะสิ เศษรากที่เราไม่เอาก็ไปเป็นปุ๋ยต่อนะคะ นี่นะคะ เด็ดกันนี้เลยคืนนี้หมูกระทะสุกี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ อ่ะสั่งน้ำกัน
ชานมไข่
我们要去撇一门。เรา学一门看。
เหนียวเยอะถ่ายรูปให้ตรงนี้ ตรงนี้ดิ 你要在去往过去打，ไม่ยีลงไป
ใส่หมวกไว้
หนึ่งสองสามโอเคน่ารักอีกลูกหนึ่งลูกหนึ่งเจาะอีกลูกก็เลยเจ้าไหร่ก็หนูนี่แต่น้อยเลย这个是么一毛？那一毛，那一毛，我这是整那个一毛汤啊，可以，他们整一毛汤的啊，整一毛汤哦，整一毛汤，还有多呢，还有多呢，看看不是这个，因为这到时吃了它烧烤多了，就给我吃了，我这吃。哎呀，太厉害了，把它的血乱了，老点这个。哦，那来那来，不是嘛，整一毛汤，可惜，你说这个整一毛汤可惜，你来嘛，那个一毛买这个
来不来？我去找。没哇？เดี๋ยว这边的阿木去。
我高山，
哎，那公公。
看呐，到这边他不够呢。
อ่ะเสร็จแล้วกลับได้ ได้ของกินเยอะแยะนะคะ是现在นะคะ ตอนนี้นะคะ正在烤糯玉馍นะคะ 牧师又回到铜陵了哈，问你们个想吃哈。牧师那个书呢？打开看下。
小糯玉馍。
小糯玉馍。สองผู้ยิ่งใหญ่สุดท้ายนะคะที่ยังครองโต๊ะอยู่ กินอย่างอร่อยมาก